กราบสวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับผม มื้อนี้แซ่บนัวครัวเขยราศีสิพาพี่พาน้องพาทุกท่านมาแซ่บกับเมนูบ้านๆ เฮาเฮ็ดง่ายๆ ครับ ไปเบิ่งกันเลยครับว่าเฮ็ดจั่งใดแหน่ รับรองว่าเมนูนี้แซ่บอีหลีครับพี่น้อง เตรียมครับ นี่ครับ บักพริกจินดาลงไปจักหกเจ็ดหน่วยครับ ตามด้วยตะไคร้ซอยนะครับ ตามด้วยกระเทียมครับ ผู้ลางคนมันก็บ่ใส่ครับ ใส่ก็ได้บ่ใส่ก็ได้ครับ กระเทียมนี่ครับผม แล้วก็ตำ จากนั้นเราก็ใส่ด้วยหอมแดงลงไปครับ เครื่องหมกต่างๆ อาจจะมีประมาณนี้แหละครับผม ตำเข้ากันรวมกันให้มันพอดีนะครับ ถ้าว่าให้มันมุ่นได้จักหน่อยครับ นี่ครับ เราก็ได้ที่แล้วนะครับ ได้เครื่องสำหรับหมกหมูแล้ว จากนั้นเราก็เตรียมหมูครับ หมูนี่ซื้อมาขีดหนึ่งครับ ลงทุน 30 กว่าบาทครับ เราก็ใส่เครื่องแกง ใส่เครื่องหมกที่เราตำไว้เมื่อกี้นะครับ เอาลงไปเลย แล้วก็ปรุงรสชาติครับ ตามด้วยคุณยายชูหนึ่งช้อนครับ ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่น้อยแซ่บน้อยครับ อาหารอีสานครับ ตามด้วยน้ำปลาร้าแบบสำเร็จรูปนะครับ ตามด้วยซีอิ๊วขาวหนึ่งช้อนครับ แล้วก็ตามด้วยรสดีหนึ่งช้อนครับ เครื่องปรุงผมมีเท่านี้นะครับ ผมก็ตามด้วยใบมะกรูดให้มันมีกลิ่นหอมนะครับ ตามด้วยใบกะเพราน้อยครับ ใส่ใบน้อยๆ จักหน่อย มันสิมีความเผ็ดความหอมหลายครับ คล้ายๆ กับบ้านเฮาก็เอิ้นผักอีตู่ไทยครับ ใบกะเพราผักอีตู่ไทยมันสิหอมอีหลีครับ แล้วก็ใส่ต้นหอมซอยลงไปครับ คนให้มันเข้าเครื่องนะครับ ผู้ลางคนเพิ่นก็ใส่ไข่นำนะครับ ใส่ไข่ลงไปหน่วยหนึ่งก็ได้ แต่ผมบ่ใส่ครับ ผมว่าผมจะกินแบบให้มันได้รสชาติใบกะเพราแล้วก็รสชาติของหมูครับ ใส่ไข่เข้าไปก็ได้แล้วครับ บ่ผิดครับ เครื่องปรุงบางคนก็ใส่เข้าไป แต่ผมใส่ของผมประมาณนี้นะครับ คันใส่หลาย หมูเฮาใส่หลายนี่ คันเฮาใส่เค็มหลายมันสิบ่แซ่บครับ หมูมันสิเค็มแฮง ผมก็ว่ารสชาตินี่โอเคนะครับ ผมลองทำกินแล้วถือว่าแซ่บเลยครับ อยากให้มาลองเบิ่งครับเมนูนะครับ โอ้ แซ่บอีหลีครับ หอมดี อยากให้ลองเบิ่งครับ นอกจากหมูสับเฮาไปเฮ็ดอย่างอื่นแล้ว เฮาก็ผัดกะเพราเนาะ เฮามาลองเฮ็ดเมนูนี่ลองเบิ่งนะครับ เริ่มหมกครับ เฮ็ดตามผมพาเฮ็ดนี่ครับ ต่อไปครับ เตรียมใบตองมา เฮาก็ตักใส่ใบตองครับ ตักใส่ใบตองแล้วก็ห่อดีๆ ครับ ห่อใบตองเตาถ่านนี่มันจะได้ความหอมของใบตอง และรสชาติแบบ เฮาเฮ็ดกินแบบลูกทุ่งอะ แบบอีสานบ้านเฮาครับ มันจะได้แซ่บนัวเนาะครับเนาะ นี่ครับ ห่อใบตอง ตักวางให้มันดีๆ ครับ จากนั้นครับ นี่ครับ เอาลูกโดดมาใส่ครับ บักพริกน้อยครับ แล้วก็ห่อใบตองครับ ผู้ชายห่อใบตองครับ อาจสิบ่ค่อยงามปานใดนะครับ พ่อครัวเข้าครัวครับ ห่อบ่งามคือผู้หญิงผู้หญิงเพิ่นครับ อาจสิห่อพอลวกๆ ครับ นี่ครับ ห่อไปพอแต่หมูมันบ่ออกจากใบตองก็เอาแล้วครับ ผู้ชายครับ ปุ่มๆ ครับ แล้วก็เอาจัดการย่างครับ ขึ้นเตาเลย เฮาย่างโดยไฟอ่อนๆนะครับ อย่าเฮ็ดไฟแฮง คันไฟแฮงมันสิไหม้ครับ พยายามอย่าถิ่มจังหวะในการย่างนะครับ ต้องคอยพลิกตลอดเวลาครับ เพราะว่าน้ำมันหมูมันออกหลาย มันสิไปตกถืกถ่านแล้วมันสิไหม้ครับ นี่ครับ เริ่มแล้วครับ เริ่มจวดจาดจวดจาดแล้วครับ เริ่มไหลออกแล้วครับ ใบตองก็เริ่มไหม้แล้วครับ ผมใช้เวลาในการหมกประมาณสัก 30 นาทีนะครับ ใช้ไฟอ่อนครับ หลังจากผ่านไป 30 นาทีครับ มาเบิ่งครับ มาเช็คเบิ่งครับ นี่ครับ เริ่มแล้วครับ ใกล้แล้วครับ ใกล้สิสุกแล้วครับ เบิ่งสิครับ สีสันน่ากินอีหลีครับ หอมครับพี่น้อง เบิ่งน้ำมันหมูมันออกครับ นี่น้ำมันหมูมันเริ่มออกจวดจวดจวดแล้วครับ คันน้ำหมูเริ่มออก ให้มันออกหลายๆครับ ให้ออกหมด คันน้ำมันหมูออกมันก็คือสุกแล้วครับพี่น้อง นี่ครับ หลังจากผ่านไปอีกแล้ว นี่ครับ เฮามาเช็ครอบสองครับ ได้ที่แล้วครับ แสดงว่าเริ่มสุกแล้วครับ เพิ่นเริ่มมีฮอยไหม้ๆตั้งหน้าแล้วครับ น้ำมันหมูมันก็เริ่มออกหมดแล้วครับ นี่คือสุกแล้วครับ พร้อมที่สำหรับการรับประทานแล้วครับ ได้แล้วครับ เมนูเด็ดมื้อนี้ ใส่จานเลยครับพี่น้อง อย่ารีรอครับ กำลังฮ้อนอยู่ครับ ตักมาใส่จานครับ อยากให้พี่น้องเฮ็ดกินครับ เมนูนี้ โอ้ แซ่บดีครับ เดี๋ยวก่อนสิกินกับข้าวเหนียวครับ ต้องขออนุญาตซิมก่อนครับ ซิมความแซ่บก่อนเด้อ โอเคครับ แซ่บครับ นัว ผ่านครับ ผ่าน ผ่านเมนูนี้ครับ นี่ครับ สีสันน่ากินอีหลีครับ ไผว่าง มีเวลาก็เฮ็ดกินคือผมก็ได้ครับ มื้อนี้ได้พร้อมแล้ว ข้าวเหนียวมาแล้วครับ คุยครับ ใส่บักพริกโดด ลูกโดดจักหน่อยครับ หอมกับ ยำมันนี่ครับ โอ้โห หอมครับ หอม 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 แซ่บดีครับ เมนูนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ